สวัสดีครับ มโนนขกครับ มีเรื่องมาเล่าฮะ เมื่อวาน ไปที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลามาฮะ ไปทำข่าวมานะครับ ก็มีกลุ่มศิลปินประชาธิปไตยฮะ ก็มา พูดคุยกันเรื่อง การ อุ้มหายฮะ บังคับทำให้สูญหายนะ ก็เป็น กำลังร่างกฎหมายฮะร่างกฎหมายแต่ว่าตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะสนช.รัฐบาล คุณประยุทธ์เนี่ยตีตกไป อ้างว่ายังมีจุดอ่อน ในพรบการอุ้มหายอุ้มฆ่าอยู่นะฮะ ทางประชาชนเนี่ยทางสสก็พยายามจะดันพรบ การ อุ้มฆ่าอุ้มหายฮะป้องกันพรบป้องกันการอุ้มฆ่าอุ้มหายฮะแต่ว่าก็มาถูกถอดถอนออกจากสนช.ฮะว่าเขาอ้างว่ายังมีจุดอ่อนนู่นนี่นั่นอีกเยอะ คือ อ้างว่าสูญหายจากรัฐบาล จากผู้มีอำนาจอะไรประมาณนั้นนะผมก็เลยเก็บเรื่องมาเล่าให้ฟังนะเพราะว่าการอุ้มหายอุ้มฆ่านี่ฮะ มันมีมานานแล้วฮะมีตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะ สมัย ปี 2495 สมัย ประวัติการ ถูกอุ้มฆ่าคุณเตียงสิริขันธ์เป็นอดีตรัฐมนตรี คุณพลอีสานของเราฮะก็โดนจับฆ่า ทรมานนะรัดคอเผาศพที่เมืองกาญอันนี้ก็ถูกอุ้มฆ่าคุณเตียงเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีฝ่ายประชาธิปไตยก็ถูก รัฐบาลเผด็จการสมัยนั้นฮะอุ้มฆ่า มีคุณ อายะ สุหงโตมีนาฮะ ตระกูลโตมีนาก็หายไปปี 2497นะอันนี้ก็โดนฆ่าขวานท้องฮะเอาปูนยัดท้องฮะแล้วก็ถ่วงทะเลสาบ ที่เกาะหนูเกาะแมวฮะนี่ฮะ ก็มีมาเรื่อยฮะสมัย ปี 2534 ก็คุณธนงโพอ่านฮะเป็นผู้นำ แรงงานของประเทศไทยก็เป็นรู้สึกสมัยก่อนท่านเป็นสวด้วยนะ ก็โดนอุ้มหายไปตอนนี้ก็ยังไม่พบร่องรอยฮะคุณธนงโพอ่านแล้วก็ ต่อมาก็คุณสมชาย นิรภัยจิตเป็นทนายนะฮะก็ถูกอุ้มไป ปี 2547 นี่ก็ไม่พบร่องรอยเหมือนกันนะ แล้วก็ สมัยเสื้อแดงนะฮะผ่านมาปี เนี่ยไม่นานมานี้ฮะสมัยเสื้อแดงแตกนะฮะก็มีคนผู้ลี้ภัยเสื้อแดงไปลี้ภัยที่ลาว ที่เขมรก็โดนอุ้มหายไปก็คุณโกติฮะวุฒิพงศ์กิจธรรมกุลก็หายปี 2560นะ แล้วก็มีอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนะ หายปี 2561หายที่ลาวนะฮะ ไม่พบร่องรอยเหมือนกันนะ แต่ น่าแปลกใจคนที่หายไปพร้อมกับอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนะก็ มีกาสลองนะฮะสหายภูชนะกาสลองเนี่ย กาสลองนี่ก็คุณไกรเดช ลือเลิศเนี่ยคนเชียงราย กาสลอง นะครับแล้วก็ภูชนะคุณชัดชาญบุภาวันนะคนมุกดาหารนะ กาสลองนี่คนเชียงรายฮะ ชัดชาญเนี่ยภูชนะนี่คนมุกดาหารก็ สองคนนี้ก็เหมือนลูกบุญธรรมของอาจารย์สุรชัยฮะก็หอบกระเตงกระเตงกันลี้ภัยไปที่ลาวนะ กับอาจารย์สุรชัยแต่ว่าสองคนนี้กาสลองกับภูชนะนี่พบศพฮะ พบศพถูกฆาตกรรมฮะ ผ่าท้องแล้วก็ ยัดด้วยเสาปูนถ่วงน้ำที่แม่น้ำโขงฮะ บังเอิญถ่วงไม่ดีมั้งแล้วก็ห่อด้วยตะข่ายอย่างนี้ฮะโปรเจกต์อย่างนี้กะไม่ให้เห็นศพ แต่ว่าบังเอิญว่าศพนี่ก็ลอยขึ้นมาที่แม่น้ำโขงฮะที่ นครพนมก็ลอยมาประจานความโหดร้ายของรัฐฮะอันนี้ผมขอกล่าวหาเลยผมว่าจากรัฐบาลนี่แหละไม่รู้รัฐบาลไหนรัฐบาลจากรัฐเขาว่านั่นนะก็หายไปแล้วก็เจอศพนะครับ แล้วก็อัปเดตเนี่ยน้องวันเฉลิมน้องต้านักจิตรกรรม แต่ก่อนแกก็เป็น NGO นะ ทำงานเรื่อง พวก สิทธิมนุษยชนแล้วก็ทำงานเรื่อง HIV ด้วยเรื่องเอดส์ด้วยเป็น NGO ฮะ ก็ ไปลี้ภัยที่ เขมรนะ ก็โดนอุ้มหายไปโดนอุ้มหายไป วันที่4 มิถุนายน 2563นี่เองมันมานะ อัปเดตก็คือคุณวันเฉลิมโดนอุ้มหายไปนะฮะ ก็เลยเก็บมาเล่าฮะว่าเมื่อไหร่บ้านเมืองเรา จะหยุดคุกคามประชาชนแล้วก็จะหยุดวิธีการ หยาบช้าอย่างนี้ทีฮะอุ้มหายไปไม่เจอศพนะ ก็ผมก็ภาวนาให้พรบ ป้องกันการอุ้มฆ่าอุ้มหายทำให้สูญหายเนี่ยให้มันผ่านนาทีฮะเพราะว่าตอนนี้ทาง หน่วยงานรัฐเขาพยายามจะสกัดกั้นไม่ให้มีพรบนี้เกิดขึ้นนะ ก็ ต้องฝากสสนะครับ ให้ดันให้ผ่านให้ได้ครับพรบการป้องกันการอุ้มฆ่าอุ้มหายมันจะได้มีกฎหมายมาโปรเทคคน ประชาชนหน่อยที่เห็นต่างหน่อยนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ หาศพไม่เจอหลายหลายท่านนะฮะก็หายสาบสูญไปเลยนะฮะ ก็เก็บมาเล่าฮะ เก็บมาเป็นข้อคิดว่า กฎหมายที่ว่าป้องกันคุกคามประชาชนเนี่ยก็อยากฝากให้ท่านสส พยายามผลักดันให้มันเป็นรูปธรรมนะเพราะว่าถ้ามีกฎหมายพวกนี้ก็เขาคง ทำอะไรลำบากอะ หน่วยงานรัฐที่ว่า อุ้มหายไปเนี่ยนะเขาก็อ้างนะสาเหตุอุ้มหายไปคือถูกรัฐไทยอ่ะอุ้มไปนะ รัฐไทยก็สมัยนี้ใครฮะที่ปกครองอยู่ก็ เก็บแล้วครับ เศร้าใจฮะเล่าไปแล้วเศร้าใจครับมโนกนกกครับคิดดีทำดีครับแล้วก็ ขอให้ ประชาชนครับ ใช้สติฮะทำอะไรก็ใช้สติเพราะว่าเรามีแต่มือเปล่าฮะ ไม่มีอาวุธเนี่ย ในขณะที่หน่วยงานรัฐเขามีอาวุธเนี่ยเขาทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างนะฮะ ก็ เผด็จการจงพินาศครับประชาชนจงเจริญครับสวัสดีครับมโนครับสวัสดีครับ